งานส่งกำลัง คืองานที่จะต้องดำรงความหนุนเนื่องเพื่อให้เกื้อกูลต่อภารกิจที่หน่วยได้รับมอบหมาย กองคลังสำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงเปรียบเสมือนหน่วยสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทุกหน่วย ในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งทำหน้าที่เป็นคลังพัสดุของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา คลังพัสดุมีหน้าที่ดำเนินการดังนี้ คือ การรับสิ่งอุปกรณ์ เพื่อดำเนินกรรมวิธีเข้าครอบครองสิ่งอุปกรณ์ที่ได้มาจากการจัดหา และการรับบริจาคเข้าในคลังต่างๆ ได้แก่ยุทโธปกรณ์ ครุภัณฑ์ และวัสดุอื่นๆ การเก็บรักษาโดยการเตรียมพื้นที่ การนำสิ่งอุปกรณ์เข้าออกในการจัดเก็บ หรือการวาง การระวัง รักษาสิ่งอุปกรณ์ในที่เก็บ รวมทั้งการปรนนิบัติบำรุง และการซ่อมบำรุง ขณะเก็บและก่อนแจกจ่ายอีกด้วย การแจกจ่าย โดยการดำเนินการตอบสนองความต้องการตามที่หน่วยเบิกได้ส่งคำขอมา เพื่อให้หน่วยนำไปใช้งานต่างๆ ระบบคลังพัสดุจะดำเนินการบริการและสนับสนุนให้กับหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในเรื่องการควบคุมทางบัญชี เพื่อให้หน่วยสามารถตรวจสอบสถานภาพ ข้อมูลชิ้นส่วนอะไหล่ เช่น หมายเลข ประวัติราคา จำนวนคงคลัง ก่อนดำเนินการเบิกเพื่อไปปรนนิบัติบำรุง การตรวจสอบ หน่วยสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทะเบียนครุภัณฑ์ เช่น ใบเบิก หมายเลขประจำสป.ประวัติการเบิก ประวัติการซ่อม ประวัติการส่งคืน และสถานภาพยุทโธปกรณ์ครุภัณฑ์ ได้ก่อนดำเนินการเบิกหรือส่งคืน การประเมินค่าสิ่งอุปกรณ์การซ่อม หน่วยสามารถดูค่าเสื่อมของสิ่งอุปกรณ์ผ่านระบบคลังพัสดุ โดยดูจากทะเบียนคุมทรัพย์สิน ก่อนดำเนินการจำหน่ายได้ ข้อมูลสถิติ ดำเนินการจัดทำสถิติข้อมูล การเบิกของหน่วยต่อชิ้นส่วนอะไหล่ เพื่อให้หน่วยทราบสถิติการเบิกตามวงรอบ และชิ้นส่วนอะไหล่ค้างจ่ายในแต่ละปี โดยใช้ระบบสารสนเทศเป็นระบบปฏิบัติการ ซึ่งระบบคลังพัสดุนั้น จะเป็นการสอบทานข้อมูลสิ่งอุปกรณ์ ระหว่างหน่วยสนับสนุนกับหน่วยใช้ เพื่อให้สามารถยืนยันสถานภาพของสิ่งอุปกรณ์ที่ตรงกันตามบัญชีคุม และสามารถตรวจสอบได้ ทั้งนี้กองคลังสำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีความพร้อมที่จะสนับสนุนทุกหน่วยในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อให้สามารถดำรงภารกิจให้บรรลุผลสำเร็จอย่างต่อเนื่องต่อไป